วันนี้เราตามป้านามาทอดแหกันค่ะวันนี้ กินข้าวเสร็จเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูป้านาทอดแหกัน ป้านาเขาเป็นผู้หญิงนะเขาเก่งนะ หาปลา หาปลากินเองกับข้าวไม่ต้องซื้อ จะเป็นแอ่งน้ำที่คลองข้างบ้าน เดี๋ยวจะลองดู แต่เหมือนจะปลาเยอะอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวมาลุ้นกับป้านาว่าจะได้ปลาปะเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ว่าทอดแหกเป็นหากินเก่ง ดูโชว์ฝีมือหว่านแหของป้านา เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ปลาปะวันหยุดก็จะมาเที่ยวราชบุรีประจำค่ะ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศบ้านๆเราแบบนี้เนาะไปดูว่าจะได้ปลาปะแต่เหมือนมันจะปลามันก็จะเยอะนะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะ อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้เยอะอยู่ เอาไปตากแดดทอดกรอบๆเดี๋ยวมาดูผลงานกันป้าดพี่น้อง ดูดูดูโอ้ยได้เยอะ ติดเยอะเลย
อยู่ห่างๆกันเดี๋ยวเขาจะเอาออก
มาดูกัน ติดหลายตัวอยู่นะ ไปทำปลาแดดเดียวก็อร่อย เมื่อคืนก็เพิ่งจะกินปลาแดดเดียวของปานาทำไว้รอ อร่อย ได้หลายตัว
โอ้ร่วง
โอ้ยจะล่วงล่วงลงข้างล่างแล้ว เนี่ย ได้เยอะเลยปลาด
กด
พวกปลากดแล้วก็ปลาอะไรเนี่ยปลาขยง
ปลากระดี
ปลากระดีปลาตัวเล็ก ๆ แบบเนี้ย เราไปตากแดดเดียว ตากแห้งแล้วก็กินกับแกงส้มกระแซบคือเขาพี่น้องคุณในน้ำก็ปลาหลายแล้วปุ๊บปับปุ๊บปับอยู่พี่น้องเบิ่งดูนี่บรรยากาศบ้านๆเราเด้อขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม ให้กำลังใจป้านาหาปลากันต่อค่ะ บ๊ายบายค่ะ